หายไป2 เดือนครับผมไก่ตัวนี้ครับไก่หางยาวกว่าหมู่ครับ หูขาวหางยาวครับหายไป2 เดือนครับเข้าป่าไป2 เดือน ก็นึกว่าจะตายแล้วนึกว่าจะถูกยิงแล้วโผล่มาคือเก่าครับ เจ้าก็โผล่มาคือเก่ากลับมาถิ่นเดิมคือเก่าครับนี่คือไก่ป่า น้ำหนึ่ง F1 ครับพอ มันเป็นไก่ป่าลอยแม่มันเป็นไก่ต่อครับ ตัวนี้ครับหางยาวกว่าหมู่เขา ลักษณะหางสียาวครับ ครับตัวนี้ครับหายเข้าป่าไป2 เดือนกว่าๆเพิ่งโผล่มาครับผมนี่ครับตัวนี้ ก็คิดว่า บ่ยังแล้วแต่ก็โผล่มาจนได้ครับ หายากครับผม ผมสิเลี้ยงไก่ป่า F1 ครับน้ำหนึ่งครับ เลี้ยงแบบปล่อยครับ แล้วก็ เพาะพันธุ์ก็ให้เพาะพันธุ์ตามธรรมชาติครับ ก็ผมมีหลายครับมีไก่ป่าหลายครับก็เลยเอาขาเลี้ยงแบบ ขังคอกบ่ไหวครับ อย่างหนึ่งก็ ค่าใช้จ่ายครับบ่ว่าสิเป็นข้าวเปลือกหัวอาหาร ก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่สูงครับ ก็ ส่วนมากผมก็ปล่อยอยู่ครับผมก็แบ่งอยู่ครับแต่ว่ามันจับบ่ได้ครับ จับบ่ได้ ครับ ท่านใดที่เข้าใจผมก็ ขอ ขอบคุณหลายๆครับเด้อครับ ผมอยากจะจับปล่อยอยากจะจับแบ่งอยู่ครับแต่มันจับบ่ได้ครับผม อันนี้ผมก็กราบขอบคุณกราบขออภัยหลายๆเด้อครับว่าอยากจะแบ่งอยู่ครับแต่จับบ่ได้อีหลีครับเพราะมันนอนสูงครับมันนอนสูงนอนบนปลายไม้ครับ แล้วไก่ป่านี่ครับถ้าเกิดว่าเราไปจับให้มันตกใจยามกลางคืนเนี่ย มันสิบ่เข้ามาหาผมเลยครับมันสิบ่เข้ามาบริเวณบ้านเลยครับบริเวณที่มันเคยอยู่ มันสิหายไปบ่ต่ำกว่า7-8มื้อหรือ10มื้อมันก็สิโผล่มาครับ นี่คือปัญหาครับผมก็เลยว่า จักสิเฮ็ดจั่งใดครับ ก็ต้องรอพู้นล่ะครับ ไก่น้ำสองครับ ไก่น้ำสอง พ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่ง แม่เป็นไก่ต่อครับ ตอนนี้ผมก็เพาะออกมาได้หลายรุ่นแล้วครับ ปีหน้าคงสิมีครับ ให้เห็นครับ เร็วๆ นี้คงสิมีให้เห็นครับ ไก่ป่าน้ำสองครับ พ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่ง แม่เป็นไก่ต่อครับ แล้วก็มีทั้งพ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่ง แม่เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งก็มีครับ มีหลายรุ่นครับ ครับ ปัญหาของผมคือว่าจับยาก จับบ่ได้ครับ นี่คือปัญหาครับ จักสิจับจั่งใดครับ มันนอนปลายไม้ครับผม ยอมรับว่านอนปลายไม้ครับ ผมเลี้ยงแบบเพาะพันธุ์ครับ เลี้ยงแบบเพาะพันธุ์ ขยายพันธุ์ครับ แต่ว่าถ้าจับไก่ตัวน้อยๆ ได้อยู่ครับ แต่ท่านใดที่อยู่บริเวณพู้นล่ะ ท่าบ่อ บ้านผือ นายูง แถวละเชียงคาน ท่าลี่ ทางพี้ บ่ว่าสิเป็นศรีเชียงใหม่ครับ น้ำโสม มาเอาได้ครับ มาเอาได้ครับ บ่ต้องเสียค่าส่ง มาเอาได้ครับ ให้ท่านจับเองเลยครับผม ครับ จับเองครับ นี่ก็คือนะครับ นี่คือตัวงามที่สุดก็คือหางยาวครับ ตัวนี้หางยาวครับ ขนหางยาวที่สุด หายากครับ พันธุ์นี้ครับ พันธุ์หูขาวครับ นี่ครับ เพิ่งออกมาจากป่าครับ ก็กลับมาคือเก่าครับ ก็จั่งใดก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แหน่เด้อครับผม มื้อนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ครับ มื้ออื่นพ้อกันใหม่